Vlog แรกของบ้านเราค่ะวันนี้ ทุกคนคือ
โคตรจะปัง
หน่อย
ปาลืมตาครับ
A few moments later.
วันนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยที่เราจะทำเป็นคลิป YouTube ยาวๆ คือวันนี้นะอยากจะพาไปจับฉลากบ้านแม่แมวหลายบ้านนะคะ แต่ว่าแดงกรอบไม่ได้ไปด้วยแต่อยากจะเป็นตัวแทนตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีบ้านไหนบ้างเราจะไปบ้านไม้นะ แม่ของชาเย็น ไปแบบปาร์ตี้วันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เป็นวันปีใหม่ไปด้วยเลยเนาะ เป็นวันอาทิตย์นี้นะคะ วันที่22 นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยจะตัดทันถึงเมื่อไหร่ <laughs> ระหว่างที่เราของขวัญกันก็มีเด็กมาเผือกเลยนะ ดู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  พุดฟีพุดฟีใหญ่เลยตาตาทำอะไรเนี่ย แล้ว หนูยายเสร็จแล้วนะคะ มุมนี้คือสวยมาก แต่มุมนี้คือ เป็นรูแบบนี้ เลียมาก นั่นแหละ สวยแค่มุมเดียว ของเธอมีกี่ชิ้น
เฮ้ย ดีนะเธอทัก
เออ นี่ของตาตาทุกคน อันนี้ของตาตา แล้วก็อันนี้ด้วย
เฮ้ย
ก็ทายๆกันเอานะคะ คิดว่าน่าจะรู้กันว่าคืออะไร แล้วก็มีอันนี้นะคะของตามี2ชิ้นเลยคือ500
นี่แล้วก็อันนี้เลย
บาทอะคุ้มมาก
แล้วก็มีอันนี้นี่ห่อไปด้วย
อะไรหอมหมูแดงมาเลยเหรอ
ใช่
ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่แบบฮารุมาทำ YouTube ไม่รู้จะพูดอะไรทุกคนตื่นเต้นอะมันไม่เคยทำอะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็คือดูให้จอยๆนะคะ แล้วดู <laughs> ไอ้เมาส์มันขี้แล้วแบบ หมูแดงไปทำอะไรอ่ะ คือไปรอแกล้งแม่อะทุกคน อ่ะกิน เอาโดนสวบนะจ๊ะ แล้วดูหมูแดงเขาทำ ช่วงนี้หมูแดงเขาแบบติดอ้อนมาก ไม่รู้เป็นอะไร คืออาจจะเป็นเพราะว่ากำลังเป็นหนุ่มหรือเปล่า ทั้ง introvert ทั้งอ้อน แต่ว่าตอนเช้าเขาจะไม่มาอ้อนนะคะมาอ้อนชอบตอนอ้อนตอนกลางคืน ส่วนกรอบก็คือ ชอบมาอ้อนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ดู เล่นอะไรกัน ขอให้ตื่นมาเล่นกันแต่เช้าเลย ตื่นมาเล่นกันแต่เช้าเลย หมูกรอบจะลุกมากี่โมงอ่ะ คือนอนหน้าจ่องอยู่ตรงนั้น กรอบจะลุกมากี่โมง นี่ก็กำลังจะแต่งหน้านะคะ รีบจะไปงานแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือยายจ๋าจ้ะก็จะถึงแล้วนะคะ ยายก็กำลังแต่งหน้า พร้อมจะไปจะให้ดู finish look ว่าเป็นยังไงหมูกรอบ เฮ้ย กอบครับ กอบไม่ได้ไปนะวันเนี้ย ตัวนี้นี่แหละค่ะเป็นสีชมพูวันนี้ก็จะเป็นธีมแบบว่าสีชมพูขาวแดงอะไรเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกฮารุคือฮารุอยาก จะใส่สีชมพูเพราะมันน่ารักแล้วก็ช่วงนี้ติดโตอินติดหวานนะคะผมเราก็จะเป็นผมตรงๆนี่แหละเพราะว่าถ้ามันไม่แห้งทันก็ไปเป่าที่บ้านเพื่อน ความเสียใจไหมที่ไม่ได้ไปกับยายอ่ะ ไม่ต้องเสียใจนะ อยู่บ้านยายไปจับฉลากแทนนะถ้าได้อะไรกลับมาให้กอบเลย คืออยากรู้มากว่าแมวบ้านไหนเขาชอบเข้ากระเป๋าเหมือนกรอบบ้างเฮ้ย อันนี้ตัวหนุบหนับมากวันนี้ก็เป็นวันที่22ธันวาคมนะคะเป็นวันครบรอบหมูแดงหมูกรอบอายุ7เดือนพอดีนี่เจเบลนะทุกคนหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกรอบครับ7เดือนแล้วก็ตัวคือหนุบหนับมากสำหรับแดงกรอบ นะคะเป็น finish ของเราคือลุควันนี้ก็คืออ่ะ หน้าผม เป็น feel ประมาณนี้นะคะทุกคนทำอะไรเนี่ย โอ้ย ก้อนอะไรเนี่ยเอ้ยก้อนหมูแดง ก้อนหมูแดงทำอะไรเนี่ย ฮะ นะชมหน้าที่เด็กไม่ได้ไปเขาชอบบอกว่าเราหน้าเหมือนกันมากคือหน้าเหมือนกันกี่โมง คือหน้าเหมือนกันหรอไหนพูด แล้วก็ไม่ค่อยให้อุ้มด้วย ไหน หน้าเหมือนกันเหรอ อ่ะ นี่ชุดวันนี้เป็นแบบนี้ ไหนตาตาใส่ชุดยังเปลี่ยนชุดยังเนี่ย นี่ตาตาจะเป็นชุดแบบนี้นะคะยืนหน่อย
นี่ไง
ยืนหน่อย
ลูกกวาง
เป็นแบบลูกกวาง น่ารักมากอ่ะก็ไม่รู้ว่ายังไงจะได้ไปกี่โมง แต่ว่าลูกวันนี้คือแต่งหน้าแบบ แอบอยู่นิดนึง แต่สวยอยู่
วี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  วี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  วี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  เบลออนบ็อบเทลลิง
ทำร้ายอารมณ์ดีเหรอหัวกรอบ นี่ของขวัญที่จะไปจับ โยไปจริงๆแล้วนะเอากุญแจบ้านมา บอกว่าฮัลโหล อุ้ยทำไมแต่งเต็มกันนะฮัลโหล ขออนุญาตกันนะคะเดี๋ยว PDPA มุมนี้เป็นกล้องเลนส์วายค่ะหน้าผอมแน่นอน ซานฮัลโหลอุ้ย แต่งเป็นเคเวอร์ ใครอะ ฮัลโหล
สบายใจหน่อยสบายใจหน่อยเดี๋ยว
เฮ้ยทำไงหน่อยดิจอดเท้าหน่อยนะ ถูกต้องมาก ถูกต้องมาก อันไหนของฝา
ของฉันอันนี
แกห่อดีอ่ะแกดูของฉันดิ
้ อันนี้อันห่อสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ชิบะ
เนาะ
อายโยสอบถามนะคะอันนี้คือแนะนำตัวหน่อย สวัสดีจ้าหนูชื่อเด็กหญิง
เฮ้ยวันนี้แต่งหน้า cool tone นะคะเนี่ย
อุ้ยคุณโทรไม่ต่างนะคะ
วันนี้ใช้ว่า cool tone ค่ะ
คือเมาเกินค่ะ
fit check
ไปเช็คว่าเสื้อทิปมั้ง
เสื้อ
ชิปมัง
โอ้โหโหย
ทำ YouTube
ถูกคลิปแรกตื่นเต้นปะ
นิดนึงค่ะ
กับเพื่อนคือแต่กล้องแบบว่าผิวดีมากอะในกล้องอะ
จริงเหรอ
อืม
เป็น แฮมคือจะอยู่หน่อยได้ยัง
อืม อืม เฮ้ย
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ย
อยากให้เห็นร่องตุ่นนะ
คื
คือจะแอบมองกันอย่างเดียว
อซันอุ้ยถูกต้องอาซันมองเลยปิ๊งเดี๋ยวขึ้นเพลงเลย คิมิ
君の虜になってしまえ。
โนโตะนี่โตะนี่ โอ้โหใส่ได้กล้องฉันหายไปหน้าเลย อีซันเราใส่ได้กี่โมง ซันดูดิ เฮ้ยเหมือนอะไรหรือป้าซัน
เหมือนจอมกางเกงใน
จะไปเขาถูก
บาง โคตรจะน่ารัก
ขอบคุณนะจ๊ะ
แล้วก็อันนี้ของไมค์
คืออะไรนะ
โคตรจะปัง
คืออะไรอ่ะแกฉันว่าเทียนหอมชัวร์ไม่ฉันไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกอยู่ในคลิปแหละสุ่ม โอ้ยฉันว่าแล้ว
น่ารักมาก
ดูข้างในดิเฮ้ยน่ารักมาก
น่ารักเกินแกอันเนี้ย
แกกลิ่นมันยาสีฟัน
เฮ้ยรูสเปรย์ปะ ใช่ปะ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลยดีขนตาปังนะใช้ของ ไม่ได้เข้า
อะไร 40ใน TikTok
ใช้ของไม่ได้เข้า
อะไร 40ใน TikTok
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมันมีของ glitter ข้างหลังด้วยดูดิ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 
โคตรจะปัง
โคตรจะบัง
โคตรจะปัง
เฮ้ยหอมอ่ะ
เฮ้ยหอมแก
เฮ้ยแกหน้ามันเด็กญี่ปุ่นมากเลย
พี่จะกินมาก อันนี้คือรายการ คิดชื่อดิ
สารพาเพลิน
ไอสาวซินเทจเหรอ
ใช่
คือดิ
ซินเทเหรอ
นั่นแหละ
หัวจดตรีนอ่ะนี่เป็นสาวอะไรอ่ะ
เมซงคีอุ้ยมีคนมา
เฮ้ย
พี่เกมมา
สวัสดีค่ะ
แกอันนี้ของพี่กิฟต์
มา
โคตรจะปัง
เอาใหม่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 พูดดิพูดใหม่คนจะฟังดิ
โคตรจะปัง
อ่ะพี่กิ๊กแกเลยเอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
นี่เรา
จัง
นี่ชื่อฮารุนะ
แน่แน่แน่
อะไรอ่ะพี่กิฟต์อะไรอ่ะ
เล็กอ่ะเทียน
ไส้กรอกบ้าง
ไม่อย่าดมอย่าดมอะไรอย่าง
ไม่ไส้กรอกอ๋อไส้กรอกฝรั่งเศส
ถูก
อันเป็นตอน
อังคอร์มอสปะกำลังทางอ่ะ
แกะไปเลยนะ
เป็นบอกไม่ใช่
เฮ้ยหอมหอมหอม
ก็ฉันแอบ
กินเหมือนในนี่เลยไมมิ้นท์อ่ะ
อ้าว
อันนี้
แสดงว่ากินเดียวกันเลย
งงมาก
แต่กินหนูเหมือนกินยาสีฟันเลยอะ
ไม่มีใครบ้างนะคะจ๋า
สวยทำไมมันสวยจังวะ
ช้าๆภาพยนตร์
หรอเอาทำมาอุ้ยโคตรจะคม
โอ้จะคุ้ม หลวม
ไม่ผิดแล้ว
เตรียมแทงเหรอเตรียมแทงเหรอ
ทำหน่อยดิ
มันต้องไอ้นี่ป้าแก
เออมันจะไอ้นี่ตรงนี้นะระวังพับหิน เฮ้ยแกทำแป๊บเดียวเองอ่ะแกฉลาดมากเลย
ในคอด้วย สาวชี้กลัวแบบนี้เกิน
ดูทำไมกล้องเธอ15 Pro Max เหมือนกันไม่เป็นแบบนี้วะ
โคตรจะปัง คือนั่งจ้องอยู่อย่าง
เดี๋ยวขอสบายของหนูมี2ชิ้นของอาชิ้นหนึ่งแล้วก็ของหนูอีกชิ้นหนึ่งบอกเลยโคตรจะเลิศ อยู่ข้างหน้าดีไม่เอา
ไปดีจ้า ไปดีชุดสีอะไร
ส้มพู
คือ
แค่การเกิด
เปิด3เลยไหมอันนี้
เฮ้ยของเราได้เลยอ่ะ
อย่าตื่นเต้นเกินเบอร์
ว่าหาวะอ๋อฮารุ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
ถึงว่ามอบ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 ใครอยู่ข้างหลังกล้องยิ้มได้นะใครอยู่ข้างหลังกล้องยิ้มได้
แล้วเป็นการบอกเลยนะว่าถ้าใครจะของพี่โอมนะต้องเล่าประวัติให้ฟังด้วยไม่ต้องเล่าอะไรรู้เอง
สแตม
โคตรปัง
ที่เราเล็บแน่นอนจ้ะสแตมได้ของฉันแน่เลย
เธอของจ๋าของจ๋า ขนาดนี้
เฮ้ยโอ้โห คอนเทนต์มาก
จ๋า มันเป็นยังไง
โคตรจะปัง
โอเคเขย่ากันดี แกะเลย
ของพี่อาร์ม
โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ แม่โคตรดีใจอ่ะ กล้องหนูสวยแน่นอนบิวตี้สุดๆนี่ อุ้ยกล่องโคตรใหญ่อ่ะ โอเค
ของพี่กิฟต์เซลฟี่หนึ่งแมทยิ้ม
ไม่ มาเป็นทีมค่ะนี่ คริสต์ม มาสนี่
เที่ยวเลยหรือคอนโด
ไม่มีอันเล็กๆอีกอันลองแกะออกมา
ว้าว น้องหอมคนโสด ไฮไลท์เลยคนนี้
นี่ค่ะเราเป็นดารา แกอยากได้เกินอ่ะ ตัวติดตัวติด
ติดติดติด
อุ้ยอุ้ยโอ้ช่วยด้วยพี่กิฟต์เลิกแล้วได้แล้ว นั่งเงียบ
ทุกคนหลับตาครับ โอเคครับหมาป่าลืมตาครับ โอเคครับหมาป่าหลับตาครับ
มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็จะมา unbox นะคะว่าที่ไปจับฉลากมาได้อะไรบ้างที่ได้ก็คือของยายได้ของไม้นะคะก็คือแม่ชายเย็นใช่ปะได้เป็นที่รับเล็บรูปหัวใจแบบนี้เลยก็ได้ บ้านรับเล็บอันนี้ของแม่มังคุดนะคะตาตาได้ของแม่น้องมังคุดมา ได้หมวก อันนี้ก็ของแม่น้องชายเย็นเหมือนกันแม่น้องมังคุดนะของขวัญจากจ๋าขอบคุณมากๆนะแก ฉันไม่ได้ซื้ออะไรให้แกเลยอะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นของขวัญที่ยายจับได้เหมือนกันเป็น catnip นะคะ catnip แล้วก็ได้ไม้ตกแมวอีกอย่างนะคะคือของที่ยายจับฉลากก็จะได้มาประมาณนี้นะได้มากี่อย่าง1 2 3 4อย่างนะคะอันนี้ของยายได้ทุกคนหมวกคุโรมิเอาไปใส่ให้หมูกรอบมาแล้วคือน่ารักมากที่ตาตาได้มาคือโอ้โหน้องเบลประเดิมเลยตาตาได้ของแม่น้องมังคุดนะคะอันนี้เป็นที่ลับเล็บแบบน่ารักมากแล้วก็นี่จ้าน้ำหอมน้อมโสด
ใช่ไหม
เบลคือ test แรงมากกับลุงติ๊กสองพ่อลูกคือ test กันแรงมากก็กลับถึงบ้านมาตอนตี 1นะคะทุกคนก็คือเสร็จกิจกรรมเรียบร้อยก็จับฉลากอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาปิดจบคลิปนี้กันก็คือวันนี้สนุกมากเป็นครั้งแรกที่แบบหมูแดง <laughs> อย่าพึ่งโอ้เอา คือเป็นครั้งแรกที่แบบได้จับฉลากกับ พี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เป็นแบบอินฟูน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือปีนี้จะบอกว่าเป็นปีที่แบบถือว่าเป็นโอกาสสำหรับยายๆเลยนะคะแล้วก็หมูแดงหมูกรอบเลยจะบอกว่า คือมันเป็นโอกาสหลายๆเรื่องทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะคือตั้งแต่แดงกรอบได้เกิดมาก็มีโอกาสหลายๆอย่างไม่ว่าจะบอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่คอย support กันแล้วก็มาคอมเมนต์ทุกรูปทุกคลิปนะแล้วก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะคะที่เอ็นดูเด็กๆตอนนี้ก็มีช่อง YouTube แล้วนะคะก็สามารถเข้าช่องได้นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ของคนหรือว่าจะเป็นสปอนเซอร์รีวิวอาหารแมวของทั้งแมวแล้วก็ของคนคือเข้าได้นะคะในช่อง YouTube นี้นะ คลิปที่2ก็คงเป็นคลิปของปีหน้าแล้วกันเนาะก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายแนวไหนก็ไม่รู้ว่าทุกคนชอบแนวนี้ไหมนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูพวกเรานะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะทุกคนแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะคอมเมนต์มาว่าชอบอะไรมากสุดในคลิปนี้นะทุกคนเอ้ยหมูแดงอายุยาย ฝากติดตามด้วยค่ะ